คดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวถ้าแจ้งความภายในสามเดือนนับตั้งแต่ท่านรู้เหตุในการกระทำความผิดและรู้ตัวคนทำผิด จึงเริ่มนับอายุความสามเดือนนี้ไม่ใช่อายุความกระทำความผิด มันคืออายุความร้องทุกข์หรืออายุความ ฟ้องร้องเมื่อแจ้งความภายในสามเดือน ถือว่าท่านได้ดำเนินการตามกฎหมายแล้วแม้ตำรวจทำไม่ทันภายในสามเดือนก็ไม่ทำให้อายุความ เสร็จสิ้นไปหรือคดียุติมันนับอายุความสิบปีประมาทก็เหมือนกันนะครับ แจ้งความภายในสามเดือนแล้วอายุความนับแต่เกิดเหตุสิบปีในส่วนของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยอายุความเนี่ยสิบปีสำหรับความผิดที่มีโทษระหว่างตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีอะไรที่โทษเกินหนึ่งปีเนี่ยส่วนใหญ่ใช้อายุความสิบปีเมื่อแจ้งความแล้วใช้อายุความอาญานะครับหมิ่นประมาทแจ้งไวๆก็ดีครับเพราะว่า มันอาจจะส่งผลเรื่องของพยานหลักฐานนะยิ่งช้ายิ่งรวบรวมพยานหลักฐานได้น้อยรวมถึงพยานหลักฐานบางอย่างหายไปตามกาลเวลารวมถึงความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานด้วยนะเวลาขึ้นสู่กระบวนการศาลซักค้านกันยันอ่าว่าทำไมเอ้ย รู้ตั้งนานแล้วทำไมถึงมาแจ้งความนะมันดูแบบ ไม่สมเหตุสมผลนะถ้าเสียหายเนี่ยมันก็ต้องรีบแจ้งความใช่ไหมครับคนเราเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานมันไม่ใช่เรื่องของเป็นคดีอาญาแผ่นดินแล้วจะแจ้งความตอนไหนก็ได้นะครับเป็นเรื่องของทางคดีนะครับ